การห้ามปรามในเรื่องของความชั่ว ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้รับผลบุญ เช่นเดียวกัน เราเห็นเพื่อนของเราเราเห็นคนที่เรารู้จักเราเห็นพี่น้อง muslim ของเรา ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราก็ไปบอกแล้วก็ไปเตือน แต่เวลาสั่งกับเวลาเตือนไม่เหมือนกันนะพี่น้อง เพราะเวลาที่เราไปบอกคนอื่นให้ทำความดีเนี่ยพูดไม่ยาก แต่เวลาที่เราไปเตือนคนอื่นให้ออกจากความผิดเนี่ย มันต้องอาศัยฮิกมะห์ จะไปบอกต่อหน้าผู้คนเป็นไง โดนสวน ไง เอ็งอ่ะทำดีแล้วเหรอ กลายเป็นผู้ประสบภัยได้ เพราะนั้นเวลาที่เราไปเตือนคนอื่นเนี่ยนะครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกล่าวเอาไว้นะครับว่า อุดอูอิลาซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะติวัลเมาอิซะติลฮะซะนะห์ จงเรียกร้องไปสู่แนวทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับฮิกมะห์ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ สถานที่หรือโอกาสที่มันเหมาะสม ไม่ใช่ไปเตือนต่อหน้าผู้คนเขาก็อายสิ มีคนมาเตือนเราแล้วเรารู้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำเป็นความผิดแต่เตือนต่อหน้าคนอื่นเป็นไง ประจาน ถูกไหม เพราะนั้น นี่คือสิ่งที่จะทำให้พวกเราได้รับผลบุญการตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ